คุณรู้สึกไหมว่าเขากำลังคิดถึงคุณมากขึ้นทุกวัน ถ้าใช่เตรียมตัวให้ดี เพราะเขากำลังจะทักมาแล้ว ไพ่บอกว่าเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรตอนนี้ ไพ่ใบที่หนึ่งขึ้นมาว่า เขารู้ตัวว่าตัดสินใจพลาดไม่กล้าบอก เขารู้ว่าเขาทำผิด แต่กลัวความลังเลทำให้เขาเงียบอยู่ แต่ขอบอกเขากำลังคิดถึงคุณสุดๆ ใบที่สองขึ้นมาว่า ความลับของเขาจะถูกเปิดโปงไม่ได้ มีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากพูด แต่เพราะบางเรื่องอาจทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย แต่เขากำลังคิดหนักว่าจะบอกคุณดีไหม ใบที่สามขึ้นมาว่า เขาแค่ต้องการความหวังใหม่ให้กับชีวิต ตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองหลงทาง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ คุณคือแสงสว่างเดียวที่เขามองหา ถ้าคุณรอเขาอยู่ บอกเลยว่าการทักทายนี้กำลังจะมาถึง อย่าลืมเตรียมใจกับมันไว้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดีที่สุด